สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อยู่กับเด็กชายต้นบุญนะครับ เข้ามากินนักเก็ตที่ห้องอา อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยจริงเหรอ ต้นบุญพูดไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้ ต้นบุญพูดดีๆ ต้นบุญไปไหนมา
ไปไหนมา
ไปไหนตอบติไปไหนมา โอ้ อร่อย อ้ำโอ้โห กินอะไรครับ
เป็นอะไรครับ
ไม่ต้นบุญกินอะไรตอบสิ กินอะไร
กินนักเก็ต
นักเก็ตเหรอ
เด็กกระเด้ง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 
ใครซื้อให้อ่ะ ใครซื้อนักเก็ตให้
เด้ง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 
คุยไม่รู้เรื่องครับเด็ก โอ้ย บุญน้ำลายกระเด็นโดนอา น้ำลาย
อันนู้นมันเป็นสีแดงๆเขาเรียกว่า
โคมไฟ
โคมไฟ
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye
bye bye
bye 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 ด้วยโบกมือ bye bye ดิ bye bye จุ๊บจุ๊บ